ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายองค์กรนะครับกำลังหาทางเลือกในการเพิ่มรายได้ของเขานะครับการหวังพึ่ง telesales ทีม inbound อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพออีกต่อไปนะครับผมนะลูกค้าผมหลายคนเนี่ยก็เลยมาถามผมในแง่ของการสร้างทีม telesales outbound เนี่ยหรือบางคนเรียกว่า telesales proactive เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับคลิปนี้ผมจะมีให้คำตอบแล้วก็ให้ทางเลือกอยู่ สาม ทางเลือกนะครับผมนะฮะ ในแต่ละทางเลือกนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ข้อดีข้อเสียเอาไว้นะครับเพื่อให้ทางคุณเนี่ยสามารถพิจารณาได้ว่าจะใช้ทางเลือกไหนนะฮะที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างทีม telesales outbound นะครับผมทางเลือกแรกนะครับผมก็คือ recruit จากคนในนั่นเองนะครับอ่าข้อดีของทางเลือกนี้ก็คือประหยัดเงินที่สุดเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่ต้องไปจ้างคนภายนอกหรืออะไรเข้ามาใหม่หรืออะไรเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่าเรามาดูทีมงานของเราสิสมมติตอนนี้เรามีทีมงาน telesales อยู่ หก คนเนี่ยคนไหนเนี่ยมีหน่วยก้านดีนะครับที่พอจะย้ายจาก inbound เนี่ยไปเป็น outbound ได้นะครับแต่ข้อเสียครับก็คือต้องมีวิธีการในการคัดเลือกแล้วก็แล้วก็วิธีการในการดูพนักงานตรงนี้อย่างดีเลยเพราะอย่างนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปคัดเลือกหาคนผิดขึ้นมาแล้วเนี่ยไปหาย้ายเขาจาก inbound ไปเป็น outbound เนี่ยมันก็จะไม่ได้ผล หลักการสำคัญหลักๆนะฮะก็คืออย่างแรกก็คือต้องดูในแง่ของตัว mindset นะฮะเพราะว่าในแง่ของการทำ mindset ตัว inbound ถูกไหมครับก็คือ sales อันนี้ก็จะรอ lead จากทาง marketing อะไรอย่างเดียวหลังจากนั้นก็มีหน้าที่ในการรับ lead โทรเข้าไปติดต่อลูกค้าแล้วก็ปิดการขายนะฮะเพียงแต่ว่า mindset ของคนที่จะเป็น telesales outbound ที่ดีอะครับต้อง mindset ในการที่จะประหันหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับก็คือไม่รอ lead จากคนภายนอกแล้วก็ต้องมี skill ในการหา lead ใหม่ด้วยตัวเองได้ มี skill ในการทำ cold calling โทรหาคนแปลกหน้าไม่รู้จัก แล้วก็ปิดการขายจากคนแปลกหน้าไม่รู้จักตรงนี้ได้นะครับผมนะฮะทางเลือกที่สองนะครับผมก็คือ recruit หาคนนอกนะฮะที่จะเข้ามาเสริมทีมหรือว่าสร้างทีมใหม่ด้วยการ recruit พนักงานใหม่เลยนะครับทางเลือกนี้นะครับผมก็มีข้อดีนะฮะก็คืออย่างนี้ในแง่ที่ว่าเราไม่จำเป็นว่าต้องแบบไปหาจากคนในว่าคนไหนจะเหมาะมี mindset ที่ดีมี skill ไหมเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยลูกค้าผมอ่ะหลายรายอะฮะเขาบอกว่า sales เขาไม่มี skill เลย ไม่มีใครที่มี skill ที่เหมาะเลยในการที่จะย้ายจาก inbound เป็น outbound นะครับเพราะฉะนั้นข้อดีเอ่อแล้วนั้นข้อข้อดีของทางเลือกนี้นะฮะก็คือจะสามารถที่แบบว่าหาคนนอกที่มีประสบการณ์เหมาะสมเนี่ยเข้ามาเสริมทีมได้เลยนะครับแต่ก็ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะฮะข้อเสียก็คืออย่างนี้ฮะก็คือต้องต้องเสียเวลาด้วยว่ามี เอช อาร์ นะเราก็ต้องมี เอช อาร์ หรือบางบริษัทที่ต้องจ้างบริษัท Agency Recruitment เนี่ยในแง่ของการหาคนเข้ามา แล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาด้วยนะฮะแล้วก็ในแง่ของการหาคนนอกเข้ามาเนี่ยผมก็จะให้เทคนิคนะครับตรงที่ว่าการสัมภาษณ์เนาะ sales ที่จะเป็น inbound เนี่ยนะฮะกับการสัมภาษณ์ telesales ที่จะเป็น outbound เนี่ยบทสัมภาษณ์บทสนทนาก็ไม่เหมือนกันอีกนะฮะเพราะว่าในแง่ outbound เนี่ยเราต้องถามเขาว่า mindset ของเขานะครับในแง่ของการทำงานที่เป็น outbound เป็นยังไง เขามีประสบการณ์ในแง่ของการทำ telesales outbound ไหมไม่ใช่ไปหาคนที่แบบว่าเป็น call center เป็น telesales ที่แบบว่าเคยทำ inbound แล้วรอรับ lead อย่างเดียวในเชิงรับอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ดี แล้วก็ควรจะหา sales อี telesales ที่มีประสบการณ์ในแง่ของการทำ outbound มาก่อน แล้วก็แน่นอนว่าต้องถามเขาว่าเขามีทักษะในการโทรหาคนแปลกหน้าไหมนะฮะแล้วก็ในการสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะต้องลองทำ role play ด้วย ให้เขาลองคุยให้เราฟังนะฮะว่าว่าเราเป็นลูกค้าแล้วเขาเป็น telesales ของบริษัทเราเนี่ยลองโทรเข้ามาคุยซิ แบบไปเป็น cold call เลยนะ ไม่เคยคุยกันมาก่อนว่าเขาจะคุยยังไงมีบทสนทนายังไงนะคะอันนี้คือต้องเป็นหลักสำคัญมากๆที่เราจะสัมภาษณ์ในแง่ของการหาพนักงานใหม่นะครับข้อที่สามนะครับผมก็คือหาบริษัทที่ทำในแง่ของการทำ outsource telesales เลยนะฮะก็คือวิธีนี้นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องแบบไปย้ายคนนะฮะจากคนในเข้ามานะครับจาก inbound มาเป็น outbound นะฮะไม่จำเป็นนะฮะที่ต้องไป recruit หาคนใหม่เข้ามาเสียเวลาหลายเดือนตรงนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าเราก็หาบริษัทที่มีประสบการณ์ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะก็เสียฮะก็คือแน่นอนแหละว่าคือค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะฮะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่บ้าง โดยเฉพาะบริษัทที่มีประสบการณ์ในแง่ของการทำ outbound telesales ยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นบริษัทที่เป็น บี ทู บี นะฮะคุณก็ต้องหาบริษัท outsource outbound telesales ที่มีประสบการณ์ทางด้าน บี ทู บี ซึ่งค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยโอเคแหละก็อาจจะหลายหมื่นบาท ก็อาจจะสูงกว่าในแง่ของการที่คุณจะจ้าง telesales ประจำเข้ามานะครับแต่ข้อดีครับก็คือบริษัทเหล่านี้นะครับถ้าเกิดสมมติเช็คดูแล้วเนี่ยเขามี resource เนี่ยจะสามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะอย่างเช่นสมมติยกตัวอย่างว่าตอนนี้เดือนเมษายนนะคุณอยากจะให้เขาเริ่มงานภายในเดือนพฤษภาเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะฮะถ้าเกิดเขามี resource มีทีมงานที่พร้อมนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องไปไป recruit ไปหา telesales มานะฮะผมต้องใช้เวลาอย่างน้อยเดือน สอง เดือนขึ้นไป เพราะว่า candidate บางคนเนี่ยก็ต้องบอกล่วงหน้าก่อน หนึ่ง เดือนครึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกว่าคุณจะได้คนได้อะไรเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเดือนมิถุนากรกฎาไปแล้วแต่ outsource telesales ที่มี resource พร้อมเนี่ยนะฮะก็จะสามารถแบบว่าเริ่มงานได้เลยภายในเดือนพฤษภาตรงนี้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือทีมงาน outsource telesales ตรงนี้เขาจะมี telesales ที่มีประสบการณ์ให้คุณพร้อมใช้เลยนะฮะบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยง recruit หาพนักงานจากเด็กจบใหม่หรือคนที่มีประสบการณ์น้อยนะฮะแต่สามารถที่บอกว่าใช้ outsource telesales ตรงนี้นะครับสามารถทำงานให้คุณได้ทันทีเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางเลือกที่สามนะครับ มาทบทวนกันอีกครั้งนะครับผมถึง สาม ทางเลือกในการสร้างทีมงาน proactive telesales ครับทางเลือกแรกนะฮะก็คือ recruit จากคนในนะครับซึ่งข้อดีนะครับผมก็คือจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ข้อเสียคือคุณอาจจะไม่ได้คนอย่างที่ต้องการนะครับทางเลือกที่สองครับก็คือ recruit คนนอกหาพนักงานนอกเข้ามาเลยนะครับข้อดีนะฮะก็คือคุณจะได้พนักงานใหม่ที่มีทักษะ skill ใหม่ๆนะครับเข้ามาเสริมทีมนะครับแต่ข้อเสียนะฮะก็คืออาจจะใช้ระยะเวลานานในการรอพนักงานมาเริ่มงาน อาจจะเป็น สองถึงสาม เดือนนะครับทางเลือกที่สามนะครับก็คือไปจ้างหาบริษัทที่เป็น outsource telesales มาช่วยงานนะครับ ข้อเสียนะครับก็คือค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยอาจจะดูสูงบ้างกว่าการจ้างพนักงานประจำแต่ว่าข้อดีนะครับผมก็คือถ้าเกิดบริษัทเหล่านั้นเนี่ยมี resource ที่พร้อมนะครับเขาก็จะมาเริ่มงานให้คุณได้ภายในครึ่งเดือนหรือ หนึ่ง เดือนนะครับแล้วก็สามารถดิวในแง่ของการทำพวก short term contract ได้นะครับอย่างเช่น หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดคุณมีทีมงาน inbound ที่แข็งแกร่งแล้ว และคุณสามารถหาทีม outbound telesales หรือ outsource มาได้เนี่ยจะช่วยเสริมรายได้เพิ่มรายได้ของคุณในปีนี้ได้นะฮะเพิ่มรายได้คุณเป็น หนึ่ง เท่า สอง เท่าได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งในแง่ของบริษัททีม Success นะครับเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งในแง่ของวิทยากรฝึกอบรมที่ปรึกษานะครับแล้วก็ทีมงาน outsource นะครับที่เป็น บี ทู บี Agency Telesales ให้คุณนะครับหากคุณสนใจสาระดีๆความรู้อย่างนี้นะครับคุณสามารถติดตามคลิปนี้ได้นะฮะกด subscribe ได้ที่ช่อง YouTube นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ